ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันเสาร์ที่ 23 เดือนที่ 9 ในหัวข้อเรื่อง วัตถุประสงค์สูงสุดของพระองค์ คือความล้ำลึกที่ซ่อนไว้หลายยุคและหลายชั่วอายุคน ซึ่งเวลานี้โปรดให้ปรากฏแก่พวกธรรมิกชนของพระองค์แล้ว โคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 26 พี่น้องคะ วัตถุประสงค์ของการเสด็จมายังโลกนี้ของพระเยซู ไม่ใช่แค่การสิ้นพระชนม์เพื่อบาปของเราเท่านั้น วัตถุประสงค์สูงสุดของพระองค์ คือทำให้เราเป็นบุตรของพระเจ้า เพื่อเราจะสามารถมีชีวิตนิรันดร์และเป็นเหมือนพระองค์ในโลกนี้ และร่วมสามัคคีธรรมกับพระเจ้า พี่น้องคะ นี่คือสิ่งที่ซาตานรู้และเกลียดเข้าไส้ อัครทูตยอห์นเขียนว่า และนี่คือคำพยานนี้ นั่นคือพระเจ้าประทานชีวิตนิรันดร์แก่เรา และชีวิตนี้อยู่ในพระบุตรของพระองค์ ผู้ที่มีพระบุตรก็มีชีวิต ผู้ที่ไม่มีพระบุตรของพระเจ้าก็ไม่มีชีวิต ข้าพเจ้าเขียนข้อความเหล่านี้ถึงท่านทั้งหลายที่เชื่อในพระนามของพระบุตรของพระเจ้า เพื่อให้ท่านรู้ว่าท่านมีชีวิตนิรันดร์ 1 ยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 11 ถึง 13 ฉบับ NIV พี่น้องคะ ตอนนี้คุณบังเกิดใหม่แล้ว คุณมีชีวิตและธรรมชาติของพระเจ้าอยู่ในตัวคุณ นี่คือสาระสำคัญของคริสเตียนตามพระคัมภีร์ นั่นคือพระคริสต์มีชีวิตอยู่ในตัวคุณ โคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 26 ถึง 27 กล่าวว่า คือความล้ำลึกที่ซ่อนไว้หลายยุคและหลายชั่วอายุคน ซึ่งเวลานี้โปรดให้ปรากฏแก่พวกธรรมิกชนของพระองค์แล้ว พระเจ้าทรงประสงค์ที่จะให้พวกเขารู้ว่า ความล้ำลึกนี้มีศักดิ์ศรีอุดมเพียงไรในหมู่คนต่างชาติ นั่นคือพระคริสต์สถิตในพวกท่าน อันเป็นความหวังที่จะได้รับศักดิ์ศรี โอ้ พระองค์ต้องการให้คนทั้งโลกรู้ว่า พวกเขาไม่ต้องดำเนินชีวิตแบบมนุษย์ธรรมดาที่ตกต่ำและต้องตาย จงระลึกว่าพระเยซูสิ้นพระชนม์เพื่อทุกคนในโลก ดังนั้นชีวิตแบบพระเจ้าจึงมีให้ทุกคน วันนี้ผู้ใดก็ตามที่เชื่อในพระเยซูคริสต์และกล่าวสารภาพความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพระองค์ ก็ได้รับชีวิตแห่งพระเจ้านี้ และถูกนำเข้าสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า นี่คือวัตถุประสงค์สูงสุดของพระคริสต์ ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ข้าพระองค์กตัญญูสำหรับการเปิดเผยชีวิตนิรันดร์ที่ข้าพระองค์ได้รับ ดังนั้นข้าพระองค์จึงดำเนินชีวิต อยู่ในมิติแห่งความไม่เสื่อมสลาย ความเป็นอมตะ ความชื่นชมยินดีนิรันดร์ สันติสุขและพระสิริ ด้วยการปกครองในชีวิตโดยพระเยซูคริสต์ อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์